บักมี่น้อยกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเพียงแค่ทางเด้อพี่น้องเด้อเด่น ศูนย์ สาม เก้า ขอให้ท่านโชคดีครับ